สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องไลฟ์สไตล์ใจทัดเหลือนะครับ วันนี้จะมาแบ่งบุญและบอกวิธีการแก้กรรมกันนะครับ ทำพ่อทำแม่เสียใจ ด้วยการกระทำและคำพูด ไม่มีคนคอยช่วยเจอแต่ปัญหา งานเงินมีแต่อุปสรรคนั่นเองครับ กรรมที่ทำกับพ่อแม่สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ผ่านธูปเทียนแพรและพวงมาลัยที่มีดอกมะลิ ในพวงมาลัยหนึ่งพวงดอกบัวสีขาวสามดอกนะครับ สอง สองใส่ปัจจัยให้พ่อแม่ถือเป็นการซื้อชีวิตใหม่จากบุปการีลงท้ายด้วยเลขเก้าเช่นเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ สาม ชุดใหม่ให้พ่อแม่นิยมเป็นชุดนอนและอาหารที่ท่านโปรดนั่นเองครับ สี่ กะละบังกะละกะกะละมังใบใหม่ใส่น้ำอุ่นๆน้ำลอยดอกมะลิหรืออาจจะเป็นน้ำใส่น้ำอบให้หอมหอม นะครับขั้นตอนการประกอบพิธีล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ครับ หนึ่ง ก่อนทำพิธีให้อธิษฐานจิต บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆดังนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูกชื่อนะครับชื่อเรานะครับวันนี้ลูกตั้งใจจะมาขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ขอองค์พระพุทธจงบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยสมบูรณ์ด้วยเทอญ แม่ แม่ซื้อเทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พระพายแม่พระเพลิงวันนี้เวลานี้ลูกชื่อเรานะครับได้ตั้งใจที่จะทำพิธีขอขมาขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ สอง ให้พ่อกับแม่นั่งบนเก้าอี้หรือโซฟานะครับเรานั่งกับพื้น สาม ยกเท้าท่านมาล้างในกระมังน้ำที่อุ่นเตรียมไว้เวลานั้นอยากพูดอะไรก็พูดเช่นพ่อคะแม่คะพ่อครับแม่ครับสิ่งต่างๆในชีวิตลูกทั้งในอดีตที่ผ่านมา และในอนาคตทั้งกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี ที่ลูกได้กระทำล่วงเกินหรือทำให้พ่อให้แม่ไม่สบายใจลูกกราบขออโหสิกรรมในสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับ อยากพูดอะไรอีกก็พูดครับอาจจะมี น้ำตา ไหลบ้างขนลุกบ้างนะครับล้างเท้าพ่อแม่พร้อมๆกันก็ได้นะครับพร้อมพูดไปด้วยก็ได้นะครับข้อที่สี่ หลังจากที่เราล้างไปพูดไปจนเสร็จก็นำเท้าท่านมาวางบนขาเรา ซึ่งมีผ้าเช็ดเท้ารองอยู่เช็ดเท้าท่านให้แห้งๆข้อที่ห้าอย่าเพิ่งให้ท่าน อย่าเพิ่งให้เท้าท่านถูกพื้นให้วางไว้บนขาเราก่อน และอธิษฐานจิตพร้อมพูดบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกครั้งว่า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขา พระแม่พระพายเจ้าขา พระแม่พระเพิงเจ้าขา ลูกมาขอกราบขมาลาโทษ ขอเป็นทิพยญาณนำความดีและกุศลบุญที่ลูกทำในครั้งนี้ไปบอกปู่ยมราชและยายนิรยาบาลให้ด้วย ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ที่ผ่านมาลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ลูกขอรับใช้กรรม แต่หลังจากนี้ไปลูกกราบขอชีวิตใหม่จากบุปการี ข้อที่หกจากนั้นให้เราก้มหมอบลงและนำเท้าท่านมาวางบนหัวเรานะครับ ข้อที่เจ็ดให้มอบผ่านธูปแพรกับท่านและพูดว่าพ่อค้าแม่ค้าลูกขอกลับมาโหสิกรรมขอชีวิตใหม่ที่ดีของลูกด้วยนะคะ ท่านก็จะพูดให้ศีลให้พรให้ชีวิตใหม่กับเราครับ ข้อที่แปดสุดท้าย ให้อธิษฐานจิตอีกครั้งถึงพระพุทธเจ้าว่าลูกชื่อ ขออนุโมทนาบุญจากการจากพระพุทธเจ้าให้สำเร็จบุญนี้ให้ลูกด้วย ลูกขอนำกุศลส่วนหนึ่ง อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามลูกมาแต่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติ ให้ได้รับบุญกุศลของลูกณบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญต่อจากนั้นครับวันรุ่งขึ้นใส่บาตรพระสามองค์ หลังจากนั้นทำกับข้าวตักข้าวให้พ่อให้แม่ทานให้อิ่ม แล้วขอให้ท่านอวยพรให้นะครับ ก็ขออนุมาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ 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 จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ